สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราจะมาทำผัดไทยกุ้งสดนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ตั้งน้ำมันไว้นะครับ แล้วก็เอาเต้าหู้นะครับลงไปทอดก่อนนะครับ แล้วก็กุ้งลงไปทอดด้วยนะครับ พร้อมกับ เต้าหู้นะครับ ที่เราลงไปก่อนนะครับมีกุ้งไปพอได้ประมาณแล้วเราก็จะเอาขึ้นมาพักไว้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เอาไข่ลงไปนะครับ แล้วก็ตีไข่กันนะครับ ตีไข่ให้มันได้ที่ดู ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นำเส้นลงไปคลุกนะครับ เราผัดให้เข้ากับไข่กันนะครับ เห็นไหมครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราเตรียมน้ำผัดไทยไว้แล้วนะครับ พร้อมกับ กุ้งแห้งแล้วก็กระชายนะครับ เพื่อมาคลุกเข้ากันนะครับ เห็นไหมครับ พอเราคลุกเข้ากันให้ได้ที่ก่อนนะครับ พอได้ที่แล้วครับต่อจากนั้นเราเอาผักนะครับ มีถั่วงอก เข้าลงไป คลุกกันนะครับ ตามด้วย ต้นหอมและใบกุ้ยช่ายนะครับ เอาเข้าไปคลุกเข้ากันนะครับ นี่เป็นขั้นตอนเกือบจะสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็นำกุ้งที่เราพักไว้พร้อมกับเต้าหู้นะครับคนเข้ากันนะครับ ถ้าพอคนเข้ากันได้ที่แล้วครับดูนะครับ มันหน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับ